เอ้ามากันแล้วเหรอทั้งสองคน
สวัสดีจ้ะพี่อ้อน
เออหวัดดี
อ้อนหาอะไรมาให้กินหน่อยดิ
โอ้ยเองก็ไปหาเอานู่นข้างบนน่ะ อ่ะแล้วเองอ่ะเป็นไงบ้างไอ้เป้
ก็ดีพี่ถึงงานที่นั่นจะลำบากไปหน่อยก็เถอะ
เออเออเออก็ดีแหละไปขึ้นบ้านไป
ขอรบกวนด้วยนะพี่
ไปเออตามสบายเลย อ้าวไอ้เป้กลับแล้วเหรอ
ขอกลับก่อนพี่พอดีที่บ้านเป็นห่วงครับ
อ๋อแล้วให้สิงห์ไปส่งไหมล่ะเดี๋ยวไปเรียกมันให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เขาพักผ่อนนะครับผมกลับเองได้ครับ
อ๋อเออเอองั้นกลับดีๆล่ะ
กลับก่อนนะพี่
เออ
ดึกแล้ว มาทำอะไรแถวนี้ล่ะครับ มารอรถเหมือนกันหรือเปล่าครับ ขอโทษนะครับ มารอรถหรือเปล่าครับ ผมรอเป็นเพื่อนนะครับ ดึกๆแบบนี้มันน่ากลัว
แถวนี้น่ากลัวหรอคะ ที่น่ากลัวน่ะคืออะไรหรอ
ก็น่ากลัวนะครับ แถวนี้อาจจะมีโจร คอยปล้นชิงแถวนี้ก็ได้นะครับ คุณได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมครับ
ไม่เห็นได้กลิ่นนี่คะ ทำไมหรอ
เหมือนมีอะไรตายของเน่าเหม็นแถวๆนี้ครับ พี่สิงห์พี่อ้อนช่วยผมด้วย พี่สิงห์พี่อ้อน
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย เป็นไรใจเย็น
พี่ คือว่าผมเจอ
เจออะไรคะพี่